สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ในหัวข้อที่ว่านะคะ ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟนะก็ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ มาเริ่มกันเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะนี่เลยนะ ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนเลยนะคะ มีไพ่10ดาบนะคะ Mother of Earth Seven of Earth นะคะ 7เหรียญนะ พลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้นะคะ มันมองว่าชาวธาตุไฟเหมือนอยู่ในช่วงที่กำลังประเมินดูอะไรหลายๆอย่างนะคะ ว่าสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะลงทุนไหม สิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างเราค่ะ หรือช้อยหรือโอกาสต่างๆเนาะ ก็มองว่าคุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นหลักในช่วงเวลานี้แหละ แล้วก็หลายๆคนมันเหมือนกับมีความรู้สึกที่มันหนักหน่วงนะคะ อยู่ในความรู้สึกอารมณ์ความเจ็บความช้ำที่ผ่านมานะคะ หลายๆอย่างเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูหน่อยพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ มีไพ่ Wanderer of Water นะ Adelita of Water ค่ะ แล้วก็6ถ้วยนะคะมนว่าหลายๆคนในช่วงนี้น่าจะเหมือนกับมีการวกวนวนเวียนอะไรกับสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีโอกาสมีทางเลือก หรือว่ามีใครเข้ามาอยากสานสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นนะ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีทั้งคนใหม่คนเก่าเลยก็ได้นะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ หรือสิ่งต่างๆนะคะ ที่ทำให้เรานึกถึงคนเก่าๆได้อะนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่เขาคิดถึงคุณหน่อยนะ เป็นยังไงเอ่ย มีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ มีไพ่5เหรียญ มีไพ่แห่งวันนะ มนว่าพลังงานของเขามันเหมือนกับคนที่ดูนิ่งๆ หรือว่ามีการพักเบรก มีการชะลอความสัมพันธ์ไปนะคะ เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าในตอนนี้ค่ะ เขาเหมือนขาดหายอะไรไป ไม่ได้รับการเติมเต็มในส่วนของความรู้สึกหรือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาควรจะได้รับการเติมเต็มมากกว่านี้นะคะ 5เหรียญนะ มันเหมือนคนเศร้าๆเหงาๆ หรือรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปนะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยมนว่าชีวิตเขาตอนนี้กำลังมีการเปลี่ยนแปลง หรือจะกำลังที่จะรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง พลังงานคนที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยนะคะ มีไพ่เก้าไม้เท้านะคะ แปดถ้วย คนคนนี้นะมันเหมือนกับการสถานการณ์ที่เขาได้เดินออกไปจากสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่มันมีความอึดอัด มันมีความรู้สึกว่าอยู่แล้วไม่สบายใจอะค่ะ เหมือนมีการเดินออกจากกันไปแล้ว หรือว่าในตอนนี้นะพลังงานชัดตรงที่ว่าเขาน่าจะกำลังมาส่องคุณกำลังมาดูชีวิตของคุณว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เหมือนกับเราเห็นถึงเขาเองก็น่าอาจจะมี choice มีตัวเลือกก็ได้นะ มีคนที่เข้ามาเหมือนกัน แต่ดูแล้วพลังงานเขามันเหมือนยังโฟกัสอยู่ที่คุณอะคนที่เขาแอบมองแอบส่องอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูหน่อยนะคะว่า คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ลักษณะเขาเป็นยังไงคะ คนนี้นะ คิดถึงชาวธาตุไฟอยู่เนี่ย The Devil ขึ้นมานะคะ Page of Pentacles Queen of Pentacles นะคะ10ถ้วยนะ มันมองว่าเป็นคนที่คุณกับเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ผูกพันกันในลักษณะของการเป็นคนในครอบครัวนะคะ หรืออาจจะเคยเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือว่ามีความรู้สึกในลักษณะมากกว่าความรักอะมันเป็นความผูกพันหรือว่าความรู้สึกที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขได้รับการเติมเต็มมีฟีลลิ่งความอบอุ่นเกิดขึ้นในความรู้สึกนะคะ มีไพ่ The Devil ขึ้นมาด้วยนะ เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าน่าจะมันมีความพันผูกกันในเรื่องของทางกายด้วย หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของลักษณะเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อาจจะทำงานสายกลางคืนนะคะ หรือว่ามีลักษณะที่น่าดึงดูดในเรื่องของ Sex Appeal หรือว่ามีบุคลิกที่น่าค้นหานะคะ ตอนนี้คนคนนี้นะเราว่าเขาก็มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ เป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินหาเงิน สร้างความมั่นคงกับชีวิตมากๆเลยเหมือนกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ขอดูลักษณะของเขาเพิ่มเติมหน่อยนะคะ มีไพ่ The Hermit นะคะ Three of Swords The World ลักษณะของคนที่คิดถึงชาวธาตุไฟอยู่นะคะ มีไพ่ The Hangman อะลักษณะนะเราว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกซึ่งความรู้สึกอะไรขนาดนั้น เป็นคนที่อาจจะหยุดนิ่งพักเบรกกับคุณไป มีโลกส่วนตัวสูงนะ คนคนนี้เขาโฟกัสที่เรื่องราวของตัวเองค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางบ่อยหรือทำงานอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ จะเป็นคนที่คุณเคยเจ็บเคยเศร้ากันมา หรือมีความรู้สึกที่มันยังมีความเศร้าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความรู้สึกมันอาจจะมีสถานการณ์แบบนั้นนะหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ มีประสบการณ์ความรักมาแบบนั้นก็ได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงนะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขารู้สึกกับชาวธาตุไฟยังไง มีไพ่ Temperance นะคะ Judgment สามเหรียญ มันมีความรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง การขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง การวนกลับ การอยากได้โอกาสในการฟื้นฟูความสัมพันธ์นะคะ Judgment สามเหรียญ หนึ่งถ้วย Temperance เป็นตัวแทนชาวราศีธนูได้ คือชาวธาตุไฟก็ได้อะคือมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างในชีวิตที่มันดีขึ้นในตอนนี้ คุณภาพชีวิตนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงการงานโยกย้ายที่อยู่อาศัย หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตคุณมันดีขึ้น แบบที่เขาอาจจะมาดูมาส่องแล้วมันสังเกตได้ว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ หลายอย่างยกระดับคุณภาพชีวิตคุณไปแล้วเขาอยากที่จะมาฟื้นฟูความรู้สึกอยากวนกลับเข้ามา อาจจะในตอนแรกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอาจจะอยากได้สถานะ อย่างน้อยก็ความเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าหนึ่งถ้วยก็ขึ้นมามันเหมือนกับ เขาก็น่าจะอยากหยิบยื่นโอกาสในการสานสัมพันธ์หรือว่าเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ๆนะเรามองว่าก็มีโอกาสที่เขาจะแสดงออกแหละว่าอยากจะสานสัมพันธ์ อยากที่จะให้พัฒนากันไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ แบบชัดเจนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะ คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ยกับชาวธาตุไฟนะ แนวโน้มจะเป็นยังไงคะมีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมานะคะสี่เหรียญแล้วก็ Knight of Earth มีโอกาสที่คุณกับเขาจะมีการวางแผนอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ คิดเยอะแหละ มีความคิดแบบว่าเอ๊ยยังไงดี คิดให้รอบคอบ เก็บความรู้สึกไม่ได้แสดงออกอะไรขนาดนั้นจ้ะ แต่เห็นถึงว่าเดี๋ยวอาจจะมีการ support กันในบางเรื่องเนาะ แล้วก็ทำให้สามารถเปิดใจพูดคุยแผนต่างๆ อนาคตแนวโน้มอยากจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมหน่อย เอาคำเพิ่มเติมให้ชาวธาตุไฟหน่อย มีไพ่เก้าถ้วยนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบนะ น่าจะมีการสื่อสารกันมากขึ้น มีการปรับตัวกันเกิดขึ้น แล้วก็เหมือนพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะไปข้างหน้าเหมือนกัน มี passion กับอะไรบางอย่าง ดูแล้วตัวคุณหรือตัวเขาก็อาจจะโฟกัสที่ความสุขของตัวเองเป็นหลักนะคะ ก็พึงพอใจแหละ ไม่ได้รีบร้อนหรืออยากที่จะหวือหวาอะไรกับความสัมพันธ์นี้ คือรอความมั่นใจ รอความชัดเจนก่อนนะคะ มาเดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่า ถ้าอยากจะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟนะ มีไพ่8ไม้เท้านะคะ 7 ดาบ แล้วก็ Page of Air นะคะ เด็กถือดาบนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารมาจากใครบางคนที่คุณรอคอยอยู่นะคะ อย่าวิตกกังวลอะไรมากจนเกินไปนะ ในช่วงเวลานี้อาจจะเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่มันไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องคอยดูแล้วกันว่าใครที่เขาเข้ามาจริงใจนะคะ หรือไม่จริงใจแค่ไหนลองดูว่ามันตอบโจทย์กับความต้องการของคุณไหมอะนะ เดี๋ยวเราขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ให้นะคะคำเพิ่มเติมจากไพ่ King of Water นะคะ ราชาถือถ้วย The High Priestess อาจจะต้องเชื่อมั่นแล้วก็ทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันดีสำหรับตัวเองจริงๆ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินก็ได้นะคะ จังหวะนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันอยู่ที่ความเข้าอกเข้าใจการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะ ลองดูว่ามันจะไปกันได้ไหม แต่ก็ลองเช็คดูให้ดีแล้วกันว่าเขามีใครไหมอะนะคะ แต่หลักๆนะเราว่าน่าจะมีในเรื่องของการที่คุณจะโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น สิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันต้องใส่ใจจริงๆอะนะคะ มาเดี๋ยวขอดูลัคนาราศีหน่อยนะ ว่าจะเป็นราศีอะไรนะคะ มีชาวราศีกันย์นะคะ ลัคนาราศีกันย์ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์อีกแล้ว มีชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุไฟก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ